ทุกคนนี่เราอยู่ตรงชามักอีกแล้วชามักชามักหนูเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะ
เปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงค่ะ
เจ็ดโมงเช้าแต่ก็เวลาปิดก็แล้วแต่อารมณ์ไหมหรือว่าไง
ใช่
แล้วแต่อารมณ์เหมือนกันเนาะแต่แต่นานสุดนี่กี่โมงคะนี่ค่ะบรรยากาศทุกคน
ใช่ค่ะใช่ หกโมงเย็นนะคะ
หกโมงเย็นบางทีถ้ามีธุระก็เที่ยงบ้างบ่ายบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
ฉะนั้นก็แต่เปิดทุกวันเนาะ อ่ะอยู่ตรงตรงนี้เขาเรียกว่าแถวซอยชุมชนอะไรอะลูก
บงกชยี่สิบเจ็ด
บงกชยี่สิบเจ็ดเลยทุกคนนี้ฮะ ตรงข้ามกับบงกชสิบซึ่งไปทะลุโรงแรมภัทระ พัทระอะไรนะเขาเรียกกรุงเทพอะไรประมาณนี้ฮะตรงรังสิตอะฮะ เนี่ยร้านเขาน่ารักมากมักชา อยู่ตรงนี้เลยไปหน่อยหนึ่งตรงนี้จะเป็นบางขันแล้วก็จะเป็นเอ่อข้าวคลุกกะปิ เป็นร้านข้าวคลุกกะปิอร่อยมากนั่นไงวัดทับทิมแดงเห็นไหมป้ายเหลืองๆอ่ะทุกคน นี่ฮะ แต่ทีนี้ชาเขาหอมมากอร่อยมาก มักชาค่ะทุกคนเมนูหนึ่งเนี่ยค่ะ เมนูอลังการมากนมชมพูก็มีนะฮะ เนี่ยบรรยากาศดีมากทุกคนตรงนี้จะเป็นคลองสองค่ะ นะฮะมันมีคลองหนึ่งคลองสองคลองสามไล่ไปเรื่อยๆแล้วก็ตรงคลองหกใช่ไหมก็จะเป็นอีกหน่อยก็จะเป็นเขาจะเปิดสวนสัตว์แล้วนี่ลูกเนาะ
เปิดตรงไหน
สวนสัตว์คลองหกอ่ะที่เขาย้ายมาจากสวนสัตว์ดุสิตอ่ะแต่เขาเปิดเล็กๆบางส่วนแล้วแต่ว่าเขายังไม่เปิดเต็มตัวยังสร้างไม่เสร็จไง เออทำจริงๆรังสิตปทุมนี่มีอะไรที่เที่ยวเยอะมากนะลูกเนาะ จริงๆหนูเป็นคนปทุมเลยปะ
ไม่ค่ะ
เหรอฮะ
เป็นคนเชียงราย
เชียงรายเป็นไปยากมากเขาจะต่อรถไฟไปเมื่อไหร่พี่อยากไปเชียงรายมากจะได้แบบไปสุดที่เชียงใหม่ตลอดเลยเลยพรุ่งนี้พี่ไปเชียงใหม่ที่บอกไง นี่ฮะบรรยากาศตรงนี้บงกชยี่สิบเจ็ดทุกคน ทะลุตรงนี้ไปเอ่อ อะไรเขาเรียกว่าอะไร Dream World ได้เลยค่ะเป็นตรงนั้นจะเป็นเส้นรังสิตนครนายกตัดไปทางนี้ค่ะแต่ก็ตรงไปเรื่อยๆตรงนั้นนะฮะก็จะเป็นฟิวเจอร์นะฮะทุกคน นะทุกคนจากนี้ ที่ชุมชนคลองสองเลยนะฮะทุกคน เลิศมาก อันนี้ก็มี เป็นแบบ ทองม้วนเหรอฮะ คุณสั่งมาเหรอคะ
น้องมาฝากขาย
อ๋อ โอ้เดี๋ยวพี่มาฝากขายบ้างดีกว่า มันต้องเป็นเมนูที่แบบไม่เหมือนใครนี่ฮะชาตามมือชาไทยของน้องครับ อะไรรู้ไหมถ้าเกิดพี่จะฝากขายรู้ป่ะหนูทายมาสิ
ไม่รู้
มะม่วงเบา มะม่วงเบาแช่อิ่มลอยแก้วเดี๋ยวให้หนูมาชิมเพราะพี่เป็นคนหาดใหญ่
อ๋อ
เป็นหาดใหญ่แท้ๆแล้วมะม่วงเบาแท้เลยเนี่ยหนูรู้ใช่ไหมว่าราคาแบบ ราคาแบบขึ้นห้างราคาออกออกร้านนะกิโลละสี่ห้าร้อยนะ เป็นมะม่วงเบาแช่อิ่มมะม่วงเบาเป็นเอกลักษณ์ก็คือว่าจะเปรี้ยวแบบอร่อยกรอบโดยที่ไม่ต้องใส่สารเลยแล้วก็เอามาแช่อิ่มลอยแก้วคนกินจะติดใจแล้วถ้าเกิดนะเดี๋ยวพี่เอามามาทำให้หนูชิมดูแล้วหนูค่อยว่ากันนี่เราเริ่มเริ่มจะจีบน้องเขาว่าจะเอาของมาฝากบ้างแล้วแล้วก็ให้กำไรน้องเขาดีไหม เนาะก็ดีสิเพราะว่าถ้าเกิดหนูติดป้ายตรงนี้มะม่วงเบานะรับรองนะมีอยู่ที่เดียว แล้วหนูจะบึ้มเพราะพี่เองเนี่ยพยายามเนี่ยมีหลายที่พยายามเร่งพี่มามากเพราะพี่จะเดินสายนู่นนี่นั่นงานเยอะไงแล้วมะม่วงเบาบางทีมันแพงเราก็แบบเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอยู่นั่นแหละราคามันสูงมากลูกเอามาใส่ยำมะม่วงเบาข้าวคลุกกะปิยำน้ำพริกกะปิอ่ะลูกอร่อยมากมะม่วงเบาหนูเคยกินไหมถามจริงๆ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่แน่นะหนูจะเอาทำเป็นน้ำปั่นมะม่วงเบาไง ใช่ไหมล่ะ น้ำปั่นมะม่วงเบาหนูเคยทำไหม อร่อยมากหนูเอ๋ยเดี๋ยวพี่จะต้องทำให้หนูดู โอ้ เห็นไหมฮะเราระหว่างรอค่ะทุกคน ระหว่างรอเพราะเราออเดอร์ชาที่นี่เขาอร่อยมากค่ะของน้องอ้อมนะฮะชามักค่ะแล้วทำไมเขียนสาขาสามมาลูก
เปิดสามไว้ก่อนเดี๋ยวสองกับหนึ่งค่อย
อ่าเป็นเคลสน่ารักมากจริงๆแม่ค้าก็กันเองน่ารักนะเขาเป็นคนแบบไม่หยิ่งอ่ะไม่ถือตัว ใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ผม
ต้องอย่างนี้ค่ะ อ่าเป็นเขาเรียกว่ากัลยาณมิตร ใจไมตรีเป็นมิตรไม่เหมือนแม่ค้าบางคนเขาจะแบบแนวดุดุก็มีไง เขาไม่คุยกับลูกค้า
คนแก่
เออนั่นแหละก็ แต่ละคน จ้ะ นี่ค่ะทุกคนมีที่นั่งตรงนี้ได้ด้วยนะฮะ เป็นร้านชาร้านหนึ่งคุณภาพมากเข้มข้นแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อไข่มุกที่นี่เนี่ยเขาจะใช้เป็นบุกหมดเลยเนาะ ฉันหนูใช้เป็นบุกหมดเลยเนาะหมูบุกจากไข่มุกที่นี่ นะฮะ นี่ค่ะสะพานบงกชสิบ ตรงไปตรงนู้นก็จะมีแบบคาเฟ่เด็กอยู่นะ ชื่ออะไรนะ สักอย่างหนึ่งวันก่อนไปมาดูที่เราลืมชื่อเขาได้ยังไงวะแต่ที่แน่ๆคือนี่คือบงกชยี่สิบเจ็ด นะฮะจะเป็นทะลุสุซอยกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ อืม ร้านนี้เลิศมาก
เดี๋ยวค่อยห้อย
อืมจะดูดแล้วฮะทุกคน
ถ่ายก่อนเดี๋ยวมันไม่สวย แต่นี้มันขี้งกกันน่ะ
อืมอร่อยมาก อืมอร่อยอ่ะทุกคนนี่ฮะทุกคนนะ เดี๋ยวเรา take away ไปฮะ ร้านชามักจ้า by อ้อม by น้องอ้อมนะฮะ